สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถเก๋งมือสองราคาหลักหมื่นให้ชมนะคะ คันนี้ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็น Honda City ZX นะคะ เครื่องยนต์ VTEC รถปี ศูนย์แปด ค่ะ รถมือเดียวนะคะ คันนี้ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถมือเดียวด้วยค่ะทุกท่านได้ไปใช้งานกันคุ้มๆนะคะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ เข้าไปทดลองขับกันก่อนนะคะ รถขับดี แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ เครื่องเสียงดี เพลงเพราะค่ะ ขับทางไกลได้นะคะ เครื่องยนต์นิ่งๆ ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะทุกท่านภายในสะอาด รถเกียร์ธรรมดาค่ะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด เล่มเอกสารพร้อมโอนค่ะ รถอยู่แถวลำลูกกาปทุมธานีนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อทักไปดูรถไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่าน สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ